วันนี้หนูจะมาทำพะโล้
ใส่
ไข่หมูสามชั้น
เราไปทำกันเลย
เราไปทำกันเลย
อันดับแรกนะคะ ก่อนอื่นเนาะเรามาเตรียมไข่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้มไข่ก่อนเนาะไข่นะคะ แนะนำให้เป็นไข่เก่าเนาะเมื่อกี้แม่ใส่อะไรลงไปคะ
ใส่น้ำตาล
ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือ
เราจะต้มไข่แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วย1ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราจะต้มไข่ไปเรื่อยๆก่อนนะ ในระหว่างที่เราต้มไข่นะคะ เราจะมาโขลกสามเกลอมีอะไรบ้างคะ มีอะไรคะ
มี
พริกไทยเม็ด
พริกไทยเม็ด
รากอะไรคะ รากผักชี แล้วก็มี
กระเทียม
กระเทียมภาษาอังกฤษว่าไงคะ
แก้ว
กะหรี่โอเค แล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้ละเอียดไปเลย
ให้มันเป็นเละๆเลยนะคะทุกคนตำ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 
ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจียวนะคะ ตัวที่เราโขลกเมื่อกี้นะ น้ำมันแม่จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ นำสามเกลอที่เราโขลกเมื่อกี้เนาะมาทำอะไรคะ
เอามาผัด
ผัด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 
ผัดไป
ผัด ผัดไปเลย
ผัดไปเลยยังไม่หาย
ผัดต่อนะคะผัดจนเกิดกลิ่นหอมนะคะ หอมไหมคะ หอมไหมคะพอใจ
หอมค่ะ
หอมค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่จะนำหมูนะคะ ไปล้างกับเกลือเนาะล้างจนให้น้ำขาวสะอาดเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาผัดกับสามเกลือ
เพราะหมูมันติดเลือดอยู่แล้วมันจะขาวถ้าเราไม่ล้าง
ใช่ไหม
ใช่
โอเค
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นนี้เราจะมาผัดให้หมูสุกเลยนะคะ กับสามเกลือที่เราผัดรอไว้เมื่อกี้เนาะใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ผัดลงไปเลยนะคะ ให้มันสุกไปเลย
ผัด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 
ผัดผัดผัด
ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่จะใส่เกลือนะคะ เป็นเกลือสีชมพูเนาะ1ช้อนชา
เพราะ
แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหมูนะคะ1ช้อนชาเหมือนกัน
โอ้แล้วก็คนลงไปเลยนะคะให้มันเข้ากัน
ขั้นตอนต่อไปค่ะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ3ช้อนโต๊ะ
3ช้อนโต๊ะ
ผัดผัดผัดต่อไปเลยค่ะ ให้หมูนะคะ มันทั่วเนาะผัดซีอิ๊วดำให้ทั่วกับหมูนะคะ
ให้มันดำดำ
โอเค แล้วก็เติมน้ำ1แก้วเนาะ
น้ำร้อนนะคะทุกคนไม่ใช่น้ำเย็นเด้อ
<laughs> โอเคแล้วเราก็จะผัดนะคะไปเรื่อยๆเนาะ
ผัดลงไป
ตั้งหม้อไว้ ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนหม้อค่ะ
เป็นหม้อใหญ่นะคะ เป็นหม้อเหล็กเด้อแล้วก็เทลงไปเลยนะคะ น่ากิน
น่ากินเหรอคะ
น่ากินมากๆเลยทุกคน ต่อไป
แล้วก็จะเติมน้ำค่ะ
แล้วก็จะเติมน้ำอีก
แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ
เคี้ยว
แสดงว่าแม่ล้างหมูสะอาดนะ ไม่มีฟองเลย
ใช่ทุกคนดูสิ อุ้ย ต่อไปเราก็มาตอกไข่กันนะคะ
โอเค เรามาปอกไข่ในระหว่างที่เราตุ๋นหมูไว้นะคะ
ใช่ แล้วก็ตอกไข่1ฟอง 2ฟอง 3ฟอง 4ฟอง 5ฟอง 6ฟอง 7 ฟอง
ทริคนะคะในการนำไข่มาทำไข่พะโล้แนะนำให้เป็นไข่เก่านะคะ
ทำไม ไม่ให้เด็กทำ
เมื่อกี้เด็กหลับไงคะ
อ๋อเหรอเด็กไพลินหลับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณแม่ก็เลยปอกเองค่ะ
รู้ไหมทุกคนถ้าเด็กปอกเองเนี่ยทำไปเรื่อยๆอ่ะมันแตกกินเข้าไปเลยค่ะ
<chuckles>
<laughs> มันก็หมดเลยนะเนี่ย
โอเค เราตุ๋นแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าน้ำจะลดลงไปนะคะ
แล้วก็คนลงไปแค่คนคนเลคนเลคนเลลงไปนะคะ
<laughs> ขั้นตอนต่อไปค่ะแม่จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าว
แล้วก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวนะ
น้ำตาลมะพร้า
น้ำตาลมะพร้าว
ว เขาจะมีความหวานหอมนะคะ
จะมีความหวานหอมนะ แล้วก็จะใส่ไปเลย
แล้วเราก็จะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ
คนเลคนเล <laughs>
ขั้นตอนต่อไป
ใส่ไข่เหรอ
แม่เติมน้ำลงไปอีกก่อนนะคะ แม่ใช้น้ำร้อนนะคะ เป็นการเติมลงไป จริงๆแล้วในขั้นตอนนี้เราจะต้องใส่ผงพะโล้สำเร็จรูปลงไปเลยนะคะ
มันจะ
แต่ว่าแม่ลืมแม่ใส่ไข่ต้มลงไปก่อนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถเคี่ยวตุ๋นต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ นำไข่ที่เราต้มแล้วนะคะ ลงหม้อค่ะ แล้วก็เติมผงพะโล้ค่ะ ของรสดีนะ
อู้ ใส่
แม่ใส่ลงไปหมดซองเลยค่ะ
อู้เยอะ อุ้ยใส่เยอะเกินไปนะเนี่ย
ไม่เยอะค่ะ อร่อยค่ะ
วิใส่เยอะมันก็หวาน
<chuckles> มันก็จะหอมไงคะ ทีนี้หลังจากที่เราเติมผงเราก็คนให้ผงมันทั่วหม้อนะคะ ให้มันละลายเนาะ
ตอนที่หนูต้มน่ะไพลินหลับนะคะ แล้วมันก็ไข่เนี่ยมันเริ่มดำแล้วนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เรา คนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ แม่ก็จะปิดฝาหม้อ
แล้วก็ปิดฝา
ตุ๋นไปสักพักหนึ่งค่ะ เปิดหม้อดู ว้าว
โอ้มันดู มันแบบ
มันเดือดแล้วก็เราชิมรสชาติเป็นตามที่เราต้องการนะคะ
เราชิมรสชาติ แล้วพอเราชิมรสชาติ อร่อยมาก
แล้วเราก็โรยผักอะไรคะ
โรย
ผักชีค่ะ
ผักชี
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะคะ
พร้อมเสิร์ฟเลย
ดูสิ พร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเราจะไปฝากคุณตาหน่อย
คุณตาอีท
คุณตาอีทหัวแตกนะคะเมื่อคืนนี้
ไม่ต้องพูดก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้
เราก็ขอลาก่อนนะคะ โอ้ยไม่ใช่หนูขอลาก่อนนะคะ คลิปนี้วันหน้าเนี่ยหนูจะมาทำแกงจืดนะคะ บ๊ายบาย